สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อ White Warrior อายุ 21 ปี เพศชาย สูงประมาณ 6 ฟุต แล้วก็สีที่ชอบผมเหรอสีขาว ผมมีเพื่อนที่มีชื่อว่าใครวะอ๋อใช่ Big Red Man คือเพื่อนผมเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละเป็นนักมวยปล้ำมืออาชีพเหมือนกัน ใช่ เอาละ มาเริ่มปล้ำเลยดีกว่า ผมทำงานเป็นนักมวยปล้ำมืออาชีพมานานมากแล้วพอๆกับเพื่อนผมเลย เอาละเริ่ม one on one โอเค เปโด เด นิโน ใช่ปะวะ เอาละลุยกันเลยคู่หูยินดีเลยเพื่อน และฉันจะเป็นคนขึ้นเวทีก่อนนะนายรอฉันอยู่ด้านล่างนั่นแหละโอเค อะไรเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าเกมอะไรวะWrestling นะครับ Revolution ภาค2มิตินะวันนี้เราจะมา roleplay กันเป็นนักมวยปล้ำ เอาละขึ้นมาเลย ไอ้หน้าตัวเมีย หลบมานี่สิ โอ้ยแรงเยอะน้อยๆนะ ก็ถูกก็แกละ ถอย ถอยไปก่อนเลยหนุ่มน้อย ได้เอกกรรมการ ไงดีวะ จับ มันนี่สิ เฮ้ยแกทำอะไรไม้ของฉันเฟ้ย อุ้ยโทษทีกรรมการ โอ้ยกรรมการกูโดนอีกแล้ว ช่วยแรงเยอะนะหรือไงฮะไอ้ แกตาชะตาถ้าทุกพูดงั้นก็แก ไงดี หยุดหยุดสิ นี่แน่ เจ้า white warrior เฮ้ย หนึ่งไม่ พระเจ้าช่วยมานี่สิ ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้ปล้ำกับแก white warrior ฉันก็ใช่เว้ย มานี่สิ ป่าที่สุด หลังฉัน เรดแมนนายอยู่ไหน เฮ้ย มานี่เลย ปล่อยฉันเว้ยเรดแมน มาได้ทีพอดีฉันขอเปลี่ยนตัวกับนายหน่อย วันหนึ่งฉันนายต้องลงก่อนโอเค เอาละเปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัว บ้าเอ้ยโทษทีนะฉันต้องไปสางกรรมก่อนเยี่ยม เฮ้ยอีกรรมการ มึงไม่ช่วยกูมานี่เลย มีอะไรกูไปลงกับกรรมการนั่นแหละ เฮ้ยแกเป็นบ้าอะไรวะเดี๋ยวฉันปรับแกแพ้ซะหรอกเฮ้ย บ้าที่สุดเฮ้ย ใครเขาใส่เสื้อสูทมางานมวยปล้ำกันวะทำไมวะ แกก็อีกตัวหนึ่ง เออใช่ต้องเปลี่ยนตัวนี่วะ Big Red Man อ่ะว่าไงทางนี้ทางนี้ ทางนี้โว้ย เอ้ยเอา มันก็ถือโอกาสไปรุมมาตอนนี้แหละ อะไรของแกวะอีเนี่ย อ๋อ Big Red Man เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงฉันช่วย ได้เยอะเลย นี่แหละ จะชกซัดแกให้ร่วงเลยอะไรนะ เฮ้ย แหลมดัง เรดแมน เปลี่ยนตัวหน่อย ฉันคิดว่าฉันยังไม่พร้อมนะบ้าที่สุดเลย อ๋อ หน่อย อย่า มานี่เลย แหลมดัง ฮึบโอ้ยได้ที่พลาดเป้า ลุกขึ้นมาไอ้หน้าตัวเมีย ใครว่าหน้าตัวเมียวะ บ้าที่สุด เฮ้ย ดีจริงๆหลบได้ ขึ้นมานี่สิ ท้าฉันงั้นเหรอ เออสิเปรโดเฮ้ย ฉันชอบหน้ากากแกจริงเช่นกันเว้ย หน้ากากข้าใครจะแตะมันนี่ดิ ผมมาฮอก นับเลยกรรมการ โทษทีนะแต่นายต้องให้เขาน็อกก่อนบ้าเอ้ย นี่น็อกไม่พออีกแล้ว ปล่อยฉันด้วย โอ้ยให้ตายสิบ้าที่สุด นี่ปักเขาให้วู้ เฟเชียลเว้ย ลุกขึ้นมา นับเลยกรรมการ เอ้ยคิดว่าฉันจะแก้ทางแกไม่ได้ยังไงฮะ White Warrior เอ้ย แค่จัง Big Red Man ช่วยด้วย ฉันมาแล้วเดี๋ยวฉันกำลังยุ่งอยู่ โอเค แกเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดในชีวิตตอนนี้เลย โอ้หน่อย เฮ้ย โอ้ย ต้องไปหลบที่อื่นก่อน Big Red Man ช่วยด้วยอย่าไปยุ่งกับหมอนั่นสิ ก็พยายามอยู่เหมือนกันอะ หน่อยเกะกะจังเว้ย อุ้ยโทษทีพวกโทษทีโอ้นายก็สาหัสเหมือนกันนี่นะ อืม อืม เออทำอะไรเพื่อนฉันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหน่อยแน่ อุ้ยเละกันหมดเลย โอ้ยไหวไหมเพื่อนฉันต้องถามนายเรดแมน นายไหวเปล่าโอ้พอได้อยู่โอเค หน่อยเจ้าบ้านี่ อือ อืออือ จัดการเลยเพื่อน เออโอ้ยช่างแม่งคงไม่ได้เรื่องเลย ทำไงดี อืม เออ เออ โอ้ยน่าฉัน ชอบมาลีลาการต่อสู้ของนายนะ White Warrior แต่ฉันว่าฉันคงต้องรีบจบเกมให้ไวแล้ว บ้าที่สุดจะต้องมาแพ้งี้ไม่ได้ ตัวเองเปรี้ยวนักหรือไงฮะ ขาฉันปล่อยด้วย จะแสดงให้แกเห็นถึงพลังอำนาจของฉัน นี่เหรอ ไม่เห็นเจ๋งเลยวะ เอ้ยน้อย โอ๊ย เราตั้งการก่อนโอเคจังหวะนี้ ฉันคิดว่าจะแก้ทางแกไม่ได้ไง หนึ่งบ้าที่สุดสอง น้อย จังหวะนี้แหละนับเลยกรรมการ โอ้ยน้อยแน่ บ้าที่สุด นี่หน่อยแน่นี่แน่ มานี่เลย เย่ White Warrior ชนะ วู้ดีจริงโว้ย เห็นไหม Big Red Man เราทำได้ เย้ Big Red Man วันนี้เราฉันทำอะไรเลยนะเนี่ยไม่เป็นไร White Warrior เปรโด ก็ใครเนี่ย โว้พวกอันนี้เป็นแมตช์ดีมากเลย ฉันชอบทำให้ตายของนายนะหุ้ย Big Red Man Follow Big Red Man เลยอุ้ย แป๊บนึงนะ กลับเข้าตอนไหนอันนี้ไง ดูซิได้เงินเท่าไหร่เยี่ยม ตังค์เท่านั้น สุดยอดเลย เรารวยแล้ว โอเค ดูสิแมตช์ต่อไปเราจะสู้กับใครเอ่ย อือฮึ ใคร ข้ามไปช็อตๆหนึ่ง เยี่ยมมากเลย Big Red Man แต่ฉันคิดว่าคราวหลัง ถ้าเป็นไปได้นะ นายรู้เดี่ยวแล้วก็ดีนี่นะ เออ ก็ถูกนะ เอาละ ไปแมตช์ต่อกันเลยดีกว่า one on one เยี่ยม เอซ่าคาเมรา เออ ไปว่า one on one ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ และต่อไป White Warrior กับสหายของเขา Big Red Man ขอเสียงให้กับ White Warrior กับ Big Red Man หน่อย วู้ เยี่ยมมากเพื่อน เอาละ สู้เต็มที่นะ ยินดีเลย แกจะไม่ต้องมาปล้ำกับฉัน เอาละ ในเมื่อนักรบทุกนายเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวบวกกันได้เลยนะ ฉันไม่ว่า แต่อย่าทำนอกกฎกติกาละ ฉันคอยจับตาดูพวกแกอยู่ ยิ่งแก Big Red Man ฉันยิ่งจับตาดูใหญ่เลย เอาละ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรกันแล้ว ก็เริ่มปล้ำกันได้ เอาละ อย่า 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 มานี่ดิ เฮ้ย อย่า แสมดัง เออ หน่อย เจ้า White Warrior ทำไมวะ ว้าว ทำตัวเองจนมุมแล้วนะ เฮ้ย แกจะทำอะไรน่ะ มวยปล้ำมุกตื้นๆ อย่างนั้น อีแน่ เออ เดี๋ยวพอจะแก้ทางแกไม่ได้ไง เออ ติดเชือกเหรอ เออ บ้าจริงๆ หน่อย จังหวะนี้แหละ จังหวะไหน โอ้ย หน่อย เออ อะ มาที่สุด เออ เอ้ย เออ อะ มานี่สิ เออ เอ้ย เจ็บนะเว้ย เออ เฮ้ย อ้า อย่างนี้ เออ มาที่สุด เฮ้ย ฉันคิดว่าจะแก้ทางแกไม่ได้งั้นเหรอ เออ รู้แล้วโว้ย เออ ไอ้ มานี่เลย เฮ้ย อ่ะ มานี่สิ เฮ้ย อ่ะ โช มานี่เลย อุ้ย แกแก้ทางฉันได้งั้นเหรอ อุ้ย อ้า เฮ้ย น้อยแน่ ฉันไม่ยอมหรอก เอา แกทำอะไรของแกน่ะ ฉันก็หาอาวุธมาสู้แกไง เออ ใช่จริง น้ำดื่มเติมแรงได้ เอ้ย อ้า โอเค เขาจะเอาน้ำมาทำอะไรฟะ เอ้ย ก็ดื่มไง เออ คิดว่าทำอะไรเอามาทุบหน้าแกไงนี่แน่ทุบหน้าฉันเหรออ่ะนี่แน่เอ้ยหน่อยแน่เออแกทำอะไรอะก็จะหักขาแกไงจะทำให้แกไม่สามารถเล่นมวยปล้ำได้ไปตลอดชีวิตงั้นเหรองั้นก็ผ่านศพฉันไปก่อนเถอะเอ้ยอยากตายนะก็ไม่บอกงั้นเหรอแกพูดงั้นเองนะเอ้ยเฮ้ยอ้าเออนี่อ้าเออเอ้ยหน่อยเออโอ้ยหน้าฉันเออโอ้ยมึนไปหมดเลยโอ้หัวฉันเฮ้ยเอออ้าเออเอ้ยอ้านี่หน่อยแน่เจ้า white warrior นี่แน่ฉันจะซัดแกให้น่วมไปเลยเอาให้เข้าโรงพยาบาลตลอดชีวิตอุ้ยงั้นเหรอไปลงนรกซะเออโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บมันนี่ดิเอ้ยแรงน้อยไปพอหนุ่มเอ้ยแกพูดถึงตัวเองใช่ไหมวันนี้เลยจับอันนี้เอ้ยแกทางแกได้หมดแล้วนะโอ้ยอย่างนั้นเหรอเอาไงดีเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วต้องทำสักอย่างใช่อึ๊บอืมเอาเออโอ้ยแรงแกเยอะดีนี่ white warrior คงงั้นแหละน้ำหิวน้ำจังมาเลยแกท้าฉันเองนะ white warrior เอ้ยหน่อยนี่หัวฉันนี่แน่จะซัดแกให้จนไปเลยไอ้ของเจ้าหมอนั่นน่ะเอ้ยจังหวะนี้แหละไปนู่นซะแล้วมาต่อยกันนี่มาจะซัดแกให้เละไปเลยคุยกับตัวเองไปเถอะ white warrior งั้นเหรอจะหักขาแกไม่แกเคยหักขาฉันเอ้ยงั้นจะล็อกคอแกเองติดเชือกงั้นเหรอบ้าที่สุดอียะยะขึ้นลุกขึ้นมาอย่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 าไงดีโอ้นี่ไงสับคอฉันเหรอนี่คือทำไมวะไม่มีแรงเลยหมดยุคของแกแล้ว white warrior ฉันจะมาขึ้นเป็นใหญ่แทนเฮ้ยใครนั่นน่ะมาชิโม่เหรอแกเป็นใครวะเออป่าละเอ้ยทำไมไอ้หมอนั่นมันขึ้นมาทำไมวะไม่รู้เหมือนกันวะเฮ้ยเออโอ้ยโดดทำไมกระตัวของกูเลยหนี5 นาทีสุดท้ายเออเจ้าหมอนี่มันเป็นใครกันฟะจู่ๆขึ้นเวทีหน้าตาเฉยแถมทำสีหน้ากวนส้นตีนซะอีกมึงมานี่เลย วันนี้เลย โอ้ย อือ อือ อึบจังหวะนี้แหละ อือ นับเลยกรรมการ บ้าที่สุด ไม่โดนอีก อะไรของแกวะ white warrior ไม่เห็นเก่งเลยงั้นเหรอ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ยเจ็บชะมัด สลบเหรอฉันง่วงจังไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอก เอา Big Red Man พิเศษเลยกระทืบเจ้านี่กัน เพื่อนของแกมันคนขี้โกงอะไรอย่างนั้นเหรอ ที่เพื่อนแกขึ้นเวทีมาสร้างงานฉันได้เลย เอ้ยน้อยย้อนขับใส่ฉันงั้นเหรออีเน่อ่ะ โอ้ มันนี่เลยอ่ะ จะ white warrior นี่แน่จะสวนแก โอ้ยแต่ฉันมือเหนื่อยมาก ต้องพักที่มุมก่อน แต่เจ้ามัน โอ้ย ไม่เคยรู้สึกผิดหวังขนาดนี้มาก่อน โอ้ทีจะบ้าเลือดแล้ว จะซัดแกไม่ต้องดูเงยหน้าดูตะวันเลย ความบ้าของแกว่า warrior ฮะ โอ้ย น้อยแน่ เอ้ยไม่มีทางหรอกติดเชือก เยี่ยมเลย ต้องตั้งใจเล่นก่อน เอาละ นี่เลย รับเลยกรรมการบ้าไอ้ติดเชือก เอ้ยจะไม่มีทางแพ้อย่างนี้นอก จะแสดงให้แกเห็นว่านักมวยปล้ำมืออาชีพเขาเป็นยังไง นี่ นับเลยกรรมการ นับไม่ได้แกต้องทายเขาน็อกก่อนโดยบ้าที่สุด เดี๋ยวจะกระทืบแกเละ โอ้ย บ้าที่สุดไอ้นี่มันอึดเป็นบ้าเป็นหลังเลย เดี๋ยวจะซัดแกให้น่วม แต่ Big Red Man นายเป็นไงบ้างนะ Big Red Man นายอยู่เปล่า ตอนนี้กำลังแย่สุดเลยบ้าที่สุด ทางนี้ก็ไม่ต่างอะไรกัน โอ้ Big Red Man นายดูชิลมากเลยอ่ะ ก็ยังดีกว่านายแล้วกัน หนึ่งสองไม่ต้องรับแล้วเว้ยนี่เนี่ย แกเป็นใครวะเนี่ย ลูก จังหวะนี้แหละ โอ้ยแม่งบังกูกันหมดเลยโอ้ยฉันจะล็อกขาแกอะไร นี่แน่ คนที่ได้เปรียบคือฉันเวลาเหลือ1 นาทีสุดท้าย เฮ้ยอ้าวแกเป็นใครวะเนี่ย บ้าจะหมดเวลาแล้ว ต้องรีบจัดการไอ้หมอนี่ให้ได้ก่อน เอาละ มาไอ้ติดเชือก ต้องรอมาจังหวะดีๆโอ้ย จังหวะนี้จะตกพยายามกระทืบมัน อะไรของแกอีแน่ ไม่มีใครชนะหมดเวลาซะก่อน บ้าที่สุดเลย เอาละ White Warrior แล้วก็ Corning อะไรสักอย่าง เฮ้ย White Warrior เรา support กันเองนี่ก็ดูดีนะแต่ไม่มีใครชนะเลยอ่ะจะเอาไงดีอ่ะ ฉันคิดอะไรไม่ออกเลยว่าตอนนี้เพื่อนเอ้ย ใช่แล้วทุกคนต้องเปลี่ยน custom กันแล้วล่ะ ฉันชอบความคิดเห็นของนายนะพวก เอาละสัปดาห์เมื่อตะกี้นี้ผมแพ้ราบคาบไม่สิเสมอดีกว่า แต่ Warrior ผู้นี้เขากลับเลือกที่จะใส่เสื้อแบบเดียวกันกับเพื่อนเขาใช่ ผมเลือกจะใส่เสื้อเพื่อนผมก็เพราะว่าไม่มีอะไรมากหรอกก็เพราะมันเสื้อนำโชคของเพื่อนผม ผมคิดว่าดูเท่ดีก็เลยใส่มาบ้างเผื่อจะทำให้บางอย่างดีขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้ผมรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าถ้าผมเก่งขึ้นจริงแต่ การออกกำลังกายก็จะเป็นสิ่งที่ดีด้วย เฮ้พวกฉันดีใจนะที่เรามายิมน่ะว่าแต่เนี่ยจะออกกำลังกายแบบไหนงั้นเหรอ skill เอาละ reload เลย ก็ไม่เลวนะว่าเออ แต่ว่ามันก็ยังดูแย่อยู่นิดหน่อยอะแต่สักวันนั้นต้องเก่งขึ้นให้ได้แน่ผมเชื่ออย่างนั้น โอเคพอแค่นี้แหละเริ่มปล้ำกันเลย เอาค่าใช้จ่ายมาอีกแล้ว แมตช์ต่อไป โอเค ดีนะที่นายมานะ White Warrior ว่าแต่ฉันมีข้อตกลงมาเสนอกับนายอ่ะ เอาเป็นว่า พูดอะไรมาวะเนี่ย โอ้ เอาไงดีเนี่ย อ่ะฮะ ยอมรับ ดำเนินการ เอ้ย โอ้ยกูกดอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย แม่งขี้ อึบอึบ อือ กูไม่อยากจะเซ็นอะไรกับมึงแล้ว อ้าวนี่มันใครเนี่ย เฮ้ย White Warrior คิดว่านายมีคุณสมบัติพอที่จะเข้าวงการกับฉันไหม ใช่ ทุกอย่าง perfect โอเค เลือกเสียงเพลงเรียบร้อยแล้ว อ้าว ลุยเลย ค่าใช้จ่าย แม่งมันจะเลือกให้เสียตังค์ เพราะว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่า ขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ